สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ
มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดอยู่ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ ไปลุ้นกันเนาะครับ ว่าสิได้เห็ดหยังแน่ครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง
พ้อแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกครับ เห็ดระโงกเหลืองครับนี่ ดอกงามๆ เลยครับ กำลังสวดออกจากไข่ครับนี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดแดงกอครับ ดอกงามๆ ครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ยับมาข้างๆ กันนี่ครับ ดอกงามครับ กำลังจุ่มๆ เลยครับ นะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ครับเนี่ย สามดอกอยู่นี่ครับ ดอกใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกที่สามครับพี่น้อง นี่ครับ สามดอกครับพี่น้อง หมู่นี่ นี่ครับพี่น้อง สองดอก ดอกน้อยๆ นะครับ นี่ครับ ไข่หนึ่งครับพี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ เลยครับ เห็ดผึ้งเข้าดงครับพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ เลยครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ยับมาใกล้ๆ กันนี่ครับ ข้างกกไม้ดอกงามๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามครับดอกนี้ เห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับนี่ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกแดงดงครับ ดอกน้อยๆ ครับ เห็นดอกเดียวครับพี่น้อง บ่ทันเห็นเป็นหมู่อยู่ครับมื้อนี้ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาวครับ ตุ่มงามเลยครับ กำลังสวดออกครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายครับ สองดอกงามๆ ครับ ดอกกำลังตุ่มๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับ ขาแบบยาวเนาะครับพี่น้อง ครับ โอ้ ขายาวแฮงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ นี่ครับ จูมงามแฮงครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ หอยกินนะครับ ดอกนี้ งามอยู่ครับทางนี้ ใกล้เคิ่งตาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ นี่ครับ จูมงามแฮงครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ บานแล้วครับ นี่ นี่ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ นะครับพี่น้อง บานแล้วครับดอกนี้ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ออกอยู่เหง้าไม้เลยครับ ดอกงามเลยครับ งามเลยเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ข้างกันมานี่ครับ ดอกนี้งามครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ บานนะครับ ดอกงามๆ ครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายอีกแล้วครับ ดอกงามครับพี่น้อง ดอกนี้กำลังบานครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ติดกับกกไม้เลยนะครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ แต่เริ่มบานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายครับ ขาใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ ดอกงามๆ ครับนี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ยับมาใกล้ๆ กันนี่ครับ นี่ครับ บานครับดอกนี้ ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายครับ นี่ครับ ขาใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ขาใหญ่ๆ ครับนี่ เห็ดเผิ้งขาลายครับ นี่ครับ ขาใหญ่กว่าดอก เห็ดปวกครับพี่น้อง ดอกเดียวครับ โอ้ ดอกงามแฮงครับพี่น้อง ตัดขาแล้วครับ โอ้ เสียดายครับพี่น้อง โอ้ย ขาแบบอ้วนครับพี่น้อง หกเลยครับ ขาใหญ่แฮงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกบานครับ บานแล้วครับพี่น้อง แต่แข็งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง บานแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นใหญ่แฮงครับ นี่ ขาดำๆ เนาะครับ ดอกงามเลยครับ เคิ่งตาแล้วครับพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับนี่ กับดอกน้อยครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ขาใหญ่แฮงครับพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนแฮงครับ ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ ครับ โอ้ย นี่ครับ งามอยู่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้าดงครับ โอ้ย พี้ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกงามครับ ดอกนี้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บานแล้วครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงคามครับ ขาใหญ่ๆ เนาะครับ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เคิ่งกะต่าแล้วครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้ย ขาเพิ่นคือเกี่ยวจังซี่เนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ งามแฮงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับ ขายาวๆ เลยครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับนี่ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดรังเขียวครับนี่ ดอกบานแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง เห็ดรังเขียวครับ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามแฮงครับ ครับพี่น้อง จูมหนึ่ง นี่ครับ กำลังพอดีเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ กำลังจุ่มๆ เลยครับพี่น้อง เขียวงามพี่น้อง ครับพี่น้อง ยับมาอีกก็มาพ้ออีกครับ ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดรังเขียวครับ ครับพี่น้อง เห็ดรังเขียวอีกแล้วครับ โอ้ย ดอกงามแฮงครับ สีเพิ่นครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาคำครับ ดอกดำๆ เนาะครับ สีแตกต่างอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดรังเขียวครับ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ ออกมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเป็นจูมครับ นี่ครับ บานนะครับ ดอกน้อยแต่บานเนาะครับ นี่ สีงามอยู่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาวครับ ไข่งามๆ ครับ ครับ กำลังสวดครับ ไข่หนึ่งครับพี่น้อง งามแฮงครับ ครับพี่น้อง อีกสองไข่ครับ ยับขึ้นมานี่ครับ กำลังไข่ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่น้อยครับพี่น้อง แต่แกงแซ่บเนาะครับ นี่ พี่น้อง ไข่หนึ่งครับ โอ้ ไข่งามๆ เลยครับ กำลังสวดออกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหน้าห่อครับ ดอกงามๆ ครับ ขาแบบยาวเลยครับ ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย หกๆ นะครับ บานแล้วครับ แข็งอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ดอกยังแข็งอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ก็หมานอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดรวมเนาะครับ นี่ครับ ก็มีเห็ดละโงก เห็ดหลังเขียว เห็ดผึ้งนกยูงครับ แล้วก็มีเห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง แล้วก็เห็ดผึ้งเขาคำเนาะครับพี่น้อง หลากหลายชนิดครับมื้อนี้ เกือบเต็มตาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้หลากหลายชนิดครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ขอลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ